สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โฟร์ Play Game ครับ และใน episode นี้คุณผู้ชมสำหรับ Maple The Series เนี่ย ผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ใช่ไหมครับ นั่นก็คือวิธีการหาเงิน ฟาร์มเงิน นั่นเองครับคุณผู้ชม โอ้โห แค่ขึ้น episode มานี่ก็แบบตาของผมนี่ก็เป็นรูป Meso ลอยมาแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาล่ะสำหรับในคลิปนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนครับว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ถึงผู้เล่นในระยะกลางๆนะครับ ใครที่ตั้งใจจะหาเงินแบบ advance ฟาร์มเงินไปขายอะไรแบบนี้เนี่ย แบบนั้นผมแนะนำว่าให้หลังจากตัวละครเรา สองร้อย มันจะมีอีกวิธีหนึ่งขั้น advance เลยนะครับสำหรับวิธีแรกครับคุณผู้ชมปกติเราก็ตี monster ใช่ไหม แต่มันมีอยู่ quest หนึ่งซึ่งผมอยากแนะนำมากใน episode นี้ เพราะว่ามันเหมาะกับการทั้งเก็บเลเวลแล้วก็หาเงินไปด้วยนะครับ นั่นก็คือ quest ที่เมือง Korea Folk Town อันนี้เลยนะครับ เอาล่ะ จริงๆมันอยู่ใน Maple Guide ด้วยนะสำหรับ quest อันนี้นะครับ แต่ว่าใครที่เล่นเลยมาแล้วสำหรับวิธีการมาเมืองนี้ง่ายๆเลยคุณผู้ชม ให้เราเข้ามาที่ระบบไกด์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านล่างที่เมืองเนี่ย เข้ามาที่แถบที่สอง แล้วก็มาที่เมืองแพททีออนนะครับ อันนี้ หลังจากที่เรามาเมืองแพททีออนแล้วเรามาด้านซ้ายนิดนึง แล้วก็เข้ามาที่ปราสาทตรงนี้เนาะ นี่ครับ แล้วก็มาที่ประตูวาร์ปอันนี้ เลือกครับ เลือกมาที่เมือง Korea Folk Town อันนี้เลยนะครับ หน้าที่สอง เมือง Korea Folk Town อันนี้นะครับ พอมาถึงเมืองนี้ ให้เราออกด้านซ้ายของเมืองเลยครับ ไปซ้ายสุดเลย ที่ Korea Folk Town เนี่ย แต่ละ map มันจะมี quest ป้ายแบบนี้อยู่เลยนะคุณผู้ชม ให้เรารับ quest ครับ นี่ ซึ่ง <laughs> เอาจริงๆผมอะรับ quest แล้วก็ทำมาหมดแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ได้ไม่ต่ำกว่าหลักหลายแสนจนถึงหลักหลายล้าน ตัว quest เนี่ยง่ายมากๆ ส่วนใหญ่ถ้ารับ quest ปุ๊บ เขาก็จะให้เราทำการตี monster ใน map เมื่อเราทำการตี monster ได้ครบใช่ไหมครับ เราก็ทำการส่ง quest ถ้าเราตี monster ใน map แรกแล้วก็ส่ง quest เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราไปต่อใน map ถัดไปได้เลยนะคุณผู้ชม นี่ครับ ผมจะพาไปดูอีก map หนึ่งแล้วกัน นี่ครับ ถ้าสมมติว่าเราเข้ามา map ที่สอง เอ้ย ไม่เห็นมีแผ่นป้ายเลย ผมแนะนำว่าให้เดินเลยไปเลยครับคุณผู้ชม ให้ไปหา map ที่มีแผ่นป้าย อ่า นี่ฮะ เดินเข้ามาเรื่อยๆ นี่ อย่างเช่น map นี้ก็มีแผ่นป้ายเหมือนเดิม ให้เราคุยกับแผ่นป้าย ตัวประกาศเนี่ย แล้วก็ทำ quest ส่งเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่แหละครับ วิธีการหาเงินแบบแรกได้ทั้งเลเวล และก็ได้ทั้งเงินด้วยนะครับสำหรับ map Korea Folk Town นะครับสำหรับวิธีที่สอง นั่นก็คือการลงดันบอสหมี อ่ สำหรับดันบอสหมีนะครับ ให้เปิดนี่เหมือนเดิมนะครับ ระบบไกด์ขึ้นมาแล้วก็เลื่อนไปแถบขวาสุด Special Content นี่ครับ แล้วก็มันจะมี เออร์ซัส นี่ครับ อันนี้เลยให้เราวาร์ปไปครับ สำหรับอันนี้ผมแนะนำก่อนนะครับว่าลงได้ตั้งแต่เวลร้อยถึงสามร้อยนะ พอเรามาที่นี่ใช่ไหมคุณผู้ชม มันก็จะมีตัว เอ็น พี ซี คล้ายๆกับเรียกว่าอะไรดี อลาดินนะ เศรษฐีดูไบอะไรประมาณนั้นเนอะ <laughs> เขาก็จะแบบรอแจกตังเราอยู่อะสำหรับ dungeon พิเศษบอสหมีตัวนี้เนี่ย ผมแนะนำนะคุณผู้ชมให้ลงตอน สองทุ่มถึงสามทุ่ม เพราะว่ามันจะได้เงินคูณสอง แต่เอาจริงๆถ้าเรามาลงเวลาอื่นลงได้ไหม ลงได้ แต่มันก็ไม่ค่อยมีคนมาลง คนลงไม่ครบ ดันมันก็จะไม่เปิด มันเหมือนกับเป็นการบังคับไปในตัว ให้เรามาลงสองทุ่ม สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ เพราะว่าคนอื่นๆเขาก็มาลงสองทุ่มถึงสามทุ่มเหมือนกับเรานี่แหละ พอคนครบประมาณ สิบแปด คนหรือ ยี่สิบ คนนี่แหละ ดันเจียนมันก็ไปเลย พอเข้าไปด้านในใช่ไหมคุณผู้ชม ไม่ต้องกังวลอะไรนะ เข้าไปตีอย่างเดียวเลย ทำ damage ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ต่อรอบ แล้วรอบหนึ่งมันแป๊บเดียว ผมใช้คำว่าไม่ถึง ไม่ถึงห้านาทีอ่ะ สามนาทีได้มั้ง โคตรไว ผมใช้คำว่าโคตรไวเลยคุณผู้ชมตี ตีให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่ตัวละครเราจะทำได้ ไม่ต้องกังวลว่าตัวเราจะตีเบาหรือไม่เก่งอะไร ไม่ต้องกังวลคุณผู้ชม ตีให้มากที่สุดเท่าที่ตัวละครเราจะทำได้นี่แหละ ผมสรุปให้เลยนะ ผมลงไปประมาณสามรอบช่วงคูณอีก คูณเงินด้วย คูณสองด้วย ได้มาประมาณ M กว่าๆหรือล้านกว่าๆ ล้านนิดๆ ลงรวมๆแล้วไม่ถึงสิบห้านาที อาจจะไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำไปถ้าลงแบบแป๊บลงแบบต่อเนื่องเลยนะครับ สิบนาทีได้สามล้านอะ เราไปต่อวิธีที่สามกันเลยครับคุณผู้ชม สำหรับวิธีที่สามเนี่ยเป็นวิธีที่คลาสสิกสำหรับทุกเกมอยู่แล้วนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น แต่ Maple จะแตกต่างออกไปนิดนึงครับ นั่นก็คือการตีบอสหาของ โอเค หาของจากบอส อันนั้นก็เป็นวิธีคลาสสิกเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ แต่ Maple เนี่ยมันจะแตกต่างออกไปนิดนึงที่ว่าถ้าเรายิ่งเก่งแล้วก็เรายิ่งตีบอสตัวที่เก่งขึ้นระดับที่ดีขึ้นเนี่ย มันจะ drop item มาชิ้นหนึ่งคุณผู้ชมครับ มันจะเป็น item สีฟ้าๆนะครับ เป็นอัญมณีสีฟ้าๆอันนั้นแหละเอามาขายได้ มาขายเป็นเงินโดยตรงเลยครับคุณผู้ชม ใครที่กลับมาเล่นใหม่ๆ อาจจะไม่คุ้นกับระบบนี้ ไม่ต้องไปวิ่งไปดันบอสเองแล้วนะคุณผู้ชม ให้เปิดระบบไกด์มาเหมือนเดิมครับ นี่แล้วก็มาที่บอส content อันนี้เลย ผมแนะนำนะครับ ให้ลงบอสตัวที่เราไหว อย่างเช่น ซากุมตัวนี้มันมี Easy กับ Normal ถ้าเราไหว Normal เมื่อไหร่ เราไป Normal เลย ไม่ต้องกลับมา Easy เพราะว่ายิ่งเราตีบอสเก่งขึ้น เงินที่เราจะได้จากบอส อัญมณีที่ผมบอกอ่ะ มันก็จะขายได้แพงขึ้นนะครับ อย่างเช่น ไป ไปตีซากุมกันดีกว่าคุณผู้ชม นี่ครับ ไอเม็ดฟ้าฟ้าอันนี้แหละคุณผู้ชม อ่ะ นี่ผมผู้ชมเห็นนะ ว่าผมลงแป๊บเดียวจริงๆ บางคนบอกโห ลุงเอาตัวละครเก่งๆมาลงหรือเปล่าสำหรับคอนเทนต์นี้ ไม่ครับ ผมเอาตัวละครที่เหมาะกับคอนเทนต์นี้แหละ มาทำกับคอนเทนต์เลย ตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ ของที่ใส่ให้คุณผู้ชมดูเลย ของแบบบ้านบ้านสุดๆ ไม่มีขอบทองแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ นี่ก็ยังตีบอส normal ซากลุ่มได้แบบง่ายๆ หลังจากที่ตีเสร็จ เดี๋ยวผมจะกลับเมืองนะครับสำหรับ Marketplace นะครับ มันจะมีเกือบทุกเมือง ผมใช้คำว่าเกือบทุกเมืองเลยนะครับ ให้เราเข้าไปเลยคุณผู้ชม มันจะเป็นวาร์ปแบบนี้แหละ นี่ แล้วเมื่อเข้ามา มันจะมี Collector นักสะสม ไอคนนี้แหละ ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ครับ แล้วมาดูกัน ผมลงเมื่อกี้ เมื่อกี้ถึงนาทีไหมคุณผู้ชม ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงหนึ่งนาทีแน่ๆเลยที่เราฆ่าบอส ได้มาแล้วครับ สี่แสน เนี่ย แล้วเราก็ขายไปเลย อย่างที่บอกอันนี้คือบอสแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเราขยันลงบอสตัวอื่นๆด้วย อีกสักตัวไหมอีกสักตัวไหมอ่ะอาจจะดูทุลักทุเลมากไปหน่อยนะครับคุณผู้ชม ก็ลงให้เห็นกันว่าลงได้จริงๆตัวละครผมหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็กด skill ถูกไม่ถูกบ้าง หลบบอสเป็นไม่เป็นบ้าง แต่ก็ผ่านบอสมาได้ เอาล่ะ มาดูกันว่าตัวเนี้ยจะได้สักกี่แสนหรือกี่ล้านกันนะคุณผู้ชม ได้อีก สี่แสนห้าหมื่น ไปต่อที่วิธีต่อไปกันเลยครับผู้ชม สำหรับวิธีนี้ง่ายๆเหมือนเดิมครับ มันจะเหมือนกับ อี พี ที่หก มันจะต่อเนื่องกันนิดนึง จำ Monster Park ที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาลงได้ไหมครับ ได้ อี พี ดี ใน episode ที่แล้วใช่ไหม แต่ episode นี้ก็มาถึงเรื่องเงินด้วยนะครับ เพราะทุกครั้งที่เราลง Monster Park เราจะได้เหรียญรางวัล ซึ่งเหรียญรางวัลเนี่ย นี่เลยคุณผู้ชม เราสามารถเอามาซื้อตรง special ใน เอ็น พี ซี ใน Monster Park นี่แหละครับ เป็นสร้อยคออันนี้ บางคนบอกโห หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ ผมย้ำอีกครั้งว่าวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยสามารถทำได้จริง และไม่ยากจนเกินไปสำหรับมือใหม่อย่างแน่นอน
Okay.
คุณสมบัติมันอยู่ที่บรรทัดสุดท้ายครับ คุณผู้ชมเห็นไหม Increase Power Equipment Drop Rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้อัตราการ drop เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากๆนะครับ เอาไว้สำหรับสาย Farm นั่นเอง และสำหรับวิธีสุดท้ายครับคุณผู้ชม แน่นอนครับ ก็ต้องกลับมาวิธีคลาสสิก ก็คือวิธีการฟาร์ม สำหรับวิธีการฟาร์ม ถ้าฟาร์มปกติมันก็คงไม่ได้อยู่ในเทคนิคสำหรับใน อี พี นี้สิครับ แน่นอนครับ อย่างแรกสุดถ้าเราจะฟาร์มให้มีประสิทธิภาพ คือเราต้องมีผู้ช่วยครับ ซึ่งผู้ช่วยของเราในที่นี้ก็คือสัตว์เลี้ยงอีกแล้วครับ โอ้โห สัตว์เลี้ยงเนี่ยเกือบอยู่ในทุก อี พี เลยนะคุณผู้ชม แต่สำหรับ อี พี นี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงมันจะช่วยเราอย่างไร มันจะช่วยเก็บเงินแบบอัตโนมัติ เก็บของแบบอัตโนมัติ โอ้โห ง่ายมากๆ ข้อเสียของสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวก็คือเราต้องคอยให้อาหารเรื่อยๆ ซึ่งอาหารโคตรถูกเกมนี้คุณผู้ชม แค่ขยันให้มันบ่อยๆ แค่นั้นเองครับ วิธีการได้มาของสัตว์เลี้ยง ผมแนะนำให้ไปดู episode สี่ แบบเจาะลึกนะครับ แค่นั้นเลยคุณผู้ชม แถมท้ายวิธีพิเศษ ใครที่ดูมาถึงตอนสุดท้ายเนี่ย วิธีนี้เลยคุณผู้ชม ถือว่าเป็นวิธี special คนที่ดูมาถึงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ นั่นก็คือระบบ Maple Union สำหรับ Maple Union ผมอธิบายคร่าวๆอีกครั้งแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ให้ดูที่เมนูด้านขวาล่างนะครับ แล้วก็เลือก Maple Union อันนี้เลย สำหรับ Maple Union ซึ่งปกติตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นใช่ไหมครับ นอกจากนี้มันจะได้เหรียญ ซึ่งเหรียญพวกนี้มันจะฟาร์มแบบอัตโนมัติ ฟาร์มแบบอัตโนมัติคืออะไรครับ ตัวละครของเราทุกตัวที่เราเคยสร้างไว้ มันจะฟาร์มแบบอัตโนมัติ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าหน้าฟาร์มที่ผมหมายถึงเนี่ยคืออะไร นี่มันจะมี Join Battle ใน Maple Union คลิกเข้าไปเลยครับ นี่คุณผู้ชม เมื่อเข้ามาเนี่ย สังเกตเห็นไหม ตัวละครผมเนี่ย นี่ตัวละครผมทั้งนั้นเลยนะ ข้างบนข้างล่างเนี่ย มันจะตีอัตโนมัติ ตีบอสตัวนี้แหละไปเรื่อยๆ ยิ่งเราทำ damage ได้มากต่อสัปดาห์เท่าไหร่นะครับ มันก็จะได้เหรียญทางซ้ายบนเนี่ยเยอะขึ้น อันนี้ผมเข้ามาเก็บเหรียญประจำสัปดาห์และมันเลยเป็นศูนย์ จริงๆสัปดาห์นี้ผมได้ร้อยกว่าเหรียญเลยนะ แค่เพียงสร้างตัวละครเยอะๆ แล้วก็มันก็ฟาร์มไปเอง ย้ำอีกครั้งนะครับ มันฟาร์มไปเองแบบอัตโนมัติ ผมไม่ต้องเข้ามาทำอะไรเลย ผมแค่กดเข้ามารับเหรียญประจำสัปดาห์แค่นั้นแหละ มาดูกันผมไม่นับของเก่านะ ถ้าผมมี หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าเหรียญเนี่ย ผมจะแลกอะไรได้บ้างครับ ก่อนที่จะไปแลกเนี่ยสำหรับวิธีการแลกครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็น เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยเนี่ยที่เป็น knight ใส่หมวกเนี่ย แล้วก็มีธงอยู่ด้านหลังเนี่ย ตัวนี้เลยนะครับ น่าจะมีทุกเมืองมั้งนะครับ ลองหาดูเนาะ ให้เราคลิกครับ นี่ใช้แต้ม Maple Union แลก ผมมี สามร้อย กว่า ซึ่งผมย้ำอีกครั้ง สัปดาห์นี้ สัปดาห์เดียวผมได้มาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แลกอะไรได้บ้าง ไอ้พวกนี้เนี่ย เพิ่ม Attack เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เราจะไม่พูดถึง เพราะไม่เกี่ยวกับใน episode นี้ นี่ครับคุณผู้ชม สีเหลือง สีเหลืองใช้ สามสิบ แต้ม เพิ่มอัตราการ drop Meso ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าใครร้อนเงินจริงๆ อยากได้เงินแต่มีแต้มเนี่ย นี่คุณผู้ชม แลกเป็นกล่องสุ่มเงินเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเอาแบบนี้แล้วกัน ผมจะแลกให้ผู้ชมดูสักกล่อง เอาเป็นกล่องกลางๆเนอะห้าสิบเหรียญ มา มาดูกันว่า ห้าสิบ เหรียญ Maple Union ที่ผมได้มาฟรีๆเนี่ย มันฟาร์ม auto เนี่ย จะได้สักกี่ Zeny ครับ นี่ เดี๋ยวผมคลิกให้ตรงนี้ขึ้นมาเลยนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ ผมจะใช้แล้วนะคุณผู้ชม ปึ๊บ ได้มาหนึ่งล้าน Meso ใช้ห้าสิบแต้มอ่ะ <laughs> เห็นไหม นี่คือแต้มฟรีครับ ที่ทำได้ง่ายๆเลยคุณผู้ชม นี่แหละครับ ใครที่ดูมาถึงตอนจบก็ได้รับวิธีพิเศษสุดท้ายนี้ไปนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับผู้ชมสำหรับเทคนิคการฟาร์มเงิน Meso แบบง่ายๆ และย้ำอีกครั้งว่าทำได้จริงตั้งแต่ผู้เล่นใหม่ จนถึงผู้เล่นระดับกลางเลยนะครับ หรือใครที่เป็นผู้เล่นระดับสูงแล้วเนี่ย แล้วตกหล่นวิธีไหนก็เอาไปทำนะ เพราะมันไม่ยากเลยจริงๆครับคุณผู้ชม หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้ว สวัสดีครับ